ช่วง Talk of the Town อยู่ๆก็โดนนักเลงคีย์บอร์ดวิพากษ์วิจารณ์ทำความดีเพื่อสร้างภาพให้ตัวเองซะอย่างนั้นสำหรับพระเอกหนุ่มอาร์ตพศุตม์บานแย้มหลังเจ้าตัวโพสต์ภาพถ่ายเรื่องราวดีๆขณะทำบุญใส่บาตรลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
เราก็ถ่ายรูปใส่บาตรเราก็ลงอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจะเบียดบังข้าพเจ้านะคะนู่นนี่มันก็มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หรือสองคอมเมนต์เนี่ยครับประมาณแบบใส่บาตรเดี๋ยวต้องลง ไอ จี ด้วยเหรอเอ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 อคืออะไรครับ
การทำดีมันก็ดีอยู่แล้วแหละ ไม่ได้อยากให้มองว่ามันเป็นการสร้างภาพหรืออะไร เพราะว่าถ้าเขาคิดจะทำดีมันก็จะเป็นสิ่งดีๆอยู่
คือผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับถ้ามีคอมเมนต์แบบแปลกๆอีกก็คงลงอีกอะครับว่าไอ้ที่ผมลงเนี่ยเป็นการบอกบุญนะไม่ได้เป็นการสร้างภาพว่าเราเป็นคนดีนะ
เราจะคิดมากทำไม ถ้าเกิดในเมื่อสิ่งที่เขาทำมันเป็นเรื่องที่ดี คือมีหลายเคสมาก เห็นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะบางทีก็แอบท้อใจแทน ก็ให้กำลังใจได้นะคะเราก็คนบันเทิงเหมือนกัน
งานนี้ทำเอาหนุ่มอาร์ตเกิดอาการของขึ้นขอใช้พื้นที่ส่วนตัวฉะกลับว่าผมไม่ได้ต้องการสร้างภาพเป็นคนดีแต่ถ้าคุณมีจิตใจอันเป็นบาปก็คิดได้ว่าคนอื่นสร้างภาพลองไปถามตัวเองดูว่าเคยทำอะไรให้คนรอบข้างหรือว่าสังคมบ้างหรือเปล่านอกจากตัวเอง
เขาอาจจะไม่รู้ว่าการที่พูดอย่างเงี้ยมันเป็นบาปนะเราก็ลงเพื่ออาจจะเป็นว่าไปสะกิดเขานิดนึงไม่ควรจะพูดอย่างนี้กับใครนะเพราะว่าบางทีคนเขาตั้งใจทำจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจนะเราก็อโหสิกรรมให้
เอ้าทำดีก็ต้องบอกสิครับ เราเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ ถ้าเราทำดีสักเรื่องหนึ่งเนี่ยอาจจะมีคนมาร่วมทำกับเรา มันจะได้เป็นความดีที่มันยิ่งใหญ่ขึ้น อย่าท้อนะครับทำดีไปเถอะครับ ให้คนที่เขาว่าเนี่ยเปลี่ยนใจมาทำดีกับเราดีกว่าครับ
ก็ยังลงครับใน ไอ จี มันคือพื้นที่ส่วนตัวผมจะให้ผมลงว่าผมไปฆ่าข่มขืนใครเหรอมันก็ด่าผมเลวอีกลงทำบุญหาว่าสร้างภาพอีกตอนนี้เลยไม่รู้จะลงอะไรเลย
จริง ๆ แล้วความดีมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราก็มีความสุข แล้วก็ในส่วนของคนที่เขามีโอกาสได้มองเราอย่างเงี้ยมันเป็นส่วนที่เราไม่สามารถที่จะห้ามความคิดใครได้
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพหรือไม่สร้างภาพก็ตาม การทำบุญถือว่าเป็นการสร้างความดีนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำต้องมีความสุขแล้วนะคะ ใครจะว่าไงไม่ต้องสนใจค่ะ
คนเราก็เนอะชอบว่าคนอื่นไปทั่วอย่าไปสนใจเลยค่ะความคิดของคนเราก็ห้ามกันไม่ได้เอาเป็นว่าเราทำดีแล้วมีความสุขก็พอจริงไหมล่ะจ๊ะหนุ่มอาร์ต
ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร
Tonight.